สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านห้วย นะครับไม่แน่ใจเรื่องตำบลอำเภอราษีไศลนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับมาเยี่ยมสวนพี่ปัทมาพรนะครับหนึ่งปี รู้จักกันมาสองปีนะครับวันนี้ก็เป็นปีที่ เข้าปีที่สามที่มาเยี่ยมสวนที่เขาเลี้ยงปลาดุกนะครับ สวนนี้ นะครับตอนนี้แกติดธุระในหมู่บ้านเนาะโอ้นี่พัฒนานะครับแต่ก่อนเป็นน้ำบาดาล submerse ไฟฟ้านะ ดึงขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มาปิดติดเป็นแผงโซลาร์เซลล์สองแผงนะครับนี่ นะครับ อืมนี่ อะไรฟักทองเพื่อน
น่าจะกำลังปลูก
น่าก็กำลังปลูกเนาะ
ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร
ครับ ตอนนั้นเรามาเห็นแกขุดดินอยู่ตรงนี้เลยจากพนักงานโรงแรมนะครับที่มาทำสวน อันนี้ คงจะเริ่มปั่นน้ำเข้านะครับเป็นสวนที่จะเลี้ยงปลานะครับแต่ก่อนแกปล่อยปลาดุกนะครับ เมื่อสองปีที่แล้วก็ชะงักไปหนึ่งปีนะครับ รู้จักมาสามปีเออสามปีชะงักไปหนึ่งปีแล้วก็กลับมาทำปีนี้นะครับเรามะพร้าวตัวเรานี่
อ๋อ
นะครับ
ก็ขุดลึกลงเหมือนกันเนาะแต่ก่อนใช้อันนี้เอานี่
เออ อืม
นี่ ใช้
ใช้ผ้าผ้าดำ
ผ้าดำแทนตอนนี้
ผ้ายางผ้ายาง
ก็ก็เปลี่ยนเป็นเป็นขุดแทน
อืมเป็นกุดแทนนะครับนี่อืม
ใช้น้ำแทน
มีต้นมะม่วงนะครับปลูกประมาณ สองไร่นะครับประมาณประมาณนะครับ
น้ำ แต่น้ำยังต้องรอหน้าฝนเนาะ
อืม ต้องรอหน้าฝนนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้รอหน้าฝนเขาก็ปั่นน้ำน้ำใส่อยู่นี่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ไง
น้ำก็ยังไม่เยอะพอ
น้ำยังไม่เยอะพอความลึกน่าอยู่ที่ประมาณสัก สองเมตรกว่าๆนะครับไม่ถึงสามเมตรนะครับ
น้ำยังไม่พอ ถ้าฝนตกก็
โอ้แกแกขุดโค้งๆแล้วก็ปล่อยตรงเกาะกลางไว้ปลูกเป็นมะพร้าวแล้วพวกมะขาม
ทำทรงทำทรงเดิมเหมือน
กระท้อน นะครับ เออมะละกอนะครับตรงนี้เออก็อีกอีกรูปแบบหนึ่งนะ เออนะครับ
เป็นทรงเดิมเหมือนที่ที่ตอนที่แกวางไว้
ใช่ใช่ใช่อืม ใช่อยู่
เนาะทรงเดิม
อืม นะครับฝั่งนู้นเป็นสวนมะขามมะขามโตแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงสามปีนะครับ
อุ้ย เป็น
ต้นต้นโตแล้ว
สูงโอ้
นะผู้ชายกำลัง
ตอนนั้นเราไปยังไม่
เก็บของกลับบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปดู รอบๆนะครับเป็นการมาเยี่ยมนะครับหลังจากที่เคยถ่ายทำไป เรียกว่ามาตามผลงานตามผลงานหรือว่ามาเยี่ยมยามถามข่าว ผู้ที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับแล้วก็มาดูว่า ทุกวันนี้ยัง เป็นอย่างไรนะครับอัปเดต พืชให้กับท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับในสวนที่นี่นะครับ นี่ครับหอมแดงศรีสะเกษนะครับนี่ผักชี นะครับปลูกหมุนเวียนพอได้กินนะครับผักชีผักชีลาวนะครับ
อันนี้ ต้นลำ
ต้นหอมนะครับ
ต้นอะไรวะเนี่ย
มะเขือ นะครับ อืมชะอมนี่ครับรั้วแล้วก็มะขามนี่ครับ
อันนี้ต้นลำไยหรือเปล่า
ตัวนั้นฟักทองนะครับนี่ มีกระเทียมด้วยครับนี่กระเทียม อืมนั่นแหละฟักทองปลูกแล้วก็เอาขาย หน้าสวนเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางผ่านระหว่าง ทางไปบึงบูรนะครับช่วงระหว่างหมู่บ้านห้วยกับกับ ไปบึงบูรนะครับ ทางนู้นนะครับฝั่งนู้นไปทางบึงบูรนะครับฝั่งนี้ไปทาง เขื่อนราษีไศลบ้านห้วยนะครับนี่ นี่ครับ โอ้ฟักทองกำลังเป็นเลย นี่นี่นี่แค่เก็บขายหน้าบ้านเนี่ย มีทั้งลูกเล็กลูกโตนะครับ นี่ หรือไม่ใช่
มันพันเล็กมั้ง
เออพันเล็กพันเล็กน่าจะเป็นพันเล็กๆพันคางคกใหญ่กว่านี้นู่นน้าเขาจะกลับแล้ว
ถ้าคางคกจะใหญ่กว่านี้ <laughs>
นี่โรงเรือนนะครับ โอ้คิดถึงสมัยยายอยู่นะครับแต่ก่อนมียาย ก็จะช่วยทำสวนด้วยนะครับครอบครัวนี้ทำสวนทั้งครอบครัวนี่เสาวรส
นี่มาใหม่นะเนี่ยตอนนั้นตอนนั้นมาเรายังไม่เห็น
มาใหม่มาใหม่เห็นบอกว่าขายดีด้วยนะครับปลูกขายหน้าสวน มีคนกินอยู่นะ พี่เขาบอกนะครับ
โอ้เบี้ยมะเขือแถวนี้
อืม
เออแล้วเปลี่ยนใหม่หรือเปล่านี่ เหมือนเรา
เถียง ทำยกขึ้นมา โอ้น่าอยู่เนาะแต่ก่อนแกจะแขวนหอมไว้ตรงนี้
อ๋อ เย็นสบายเลยนะ
เออโล่งๆดีทำสวน
แกตัดอันนี้ออกเลย
มีห้องน้ำนะตรงนู้น
อืม
ห้องน้ำในสวนนะครับ
เราพักได้เลยเนาะ
อืม
พักยามเย็น
นู่นนะครับเจ้าของนะครับนี่
ได้
ผักชีฝรั่งตรงนี้ก็ก็ปลูกผสมผสานนะไม่มีไม่ได้จัดทรงอะไรนะ ปลูกไปเรื่อยๆแล้วมีไก่เขี่ยด้วย <laughs> นี่ครับ
เตรียมจะให้ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ผมลืมชื่อแล้วนะ
ผักชีฝรั่ง
ไม่ไม่ไม่ตัวเนี้ย
เอาแต้วมังกร
ครับครับให้แก้วมังกรขึ้นปัทมาพร
ครับโอ้ปัทมาพรมาอยู่ช่วยพี่ปัทมาพรมาจากเชียงใหม่ พื้นพื้นฐานนี่เคยทำสวนไหมพี่
ครับผม ไม่ทำไม่เคยทำ
เคยเคยทำงานแต่โรงแรมแต่ว่าไม่เคยทำสวนเลย
ใช่ใช่ครับ ไม่เคยทำ
แล้วเป็นยังไงครับเหนื่อยไหมปีหนึ่งที่มาอยู่ที่นี่
เออมันอยู่กับต้นไม้ก็โอเคนะผมก็ชอบอยู่ปลูกนู่นปลูกนี่เราก็ดูไปเป็นวัน
อืม
โอ
ๆก็โอเคอยู่
้
อากาศดีนะคะ
ครับอากาศดี
ดูครับพื้นฐานที่ไม่ไม่เคยทำเกษตรเลยแต่ก็มาทำได้นะถือว่าโอเคอยู่แต่ว่าอากาศคงจะไม่ดีเท่าเชียงใหม่มั้งครับ
ดีดีกว่าเพราะผมอยู่ในเมืองในเชียงใหม่อากาศไม่ดี
อ๋อพี่พี่พี่อยู่ในเมืองไงพี่เป็นคนเมือง
ครับ สู้สู้นี่ไม่ได้นี่ดีกว่าเยอะ
ก็เรียกว่าคนเมืองมาทำสวนที่ศรีสะเกษดีนะที่ว่าพี่เขามาทำวางระบบไปก่อนพี่ผู้หญิงอ่ะเขามาวางระบบไปให้พี่ก่อนไงเพราะว่าเขามา
ใช่ใช่ใช่เพราะตั้งแต่พ่อแม่ทำมาละพอผมมามันก็มีหมดละมัน
โอ้รู้สึกรู้สึกว่ามันทำง่ายนะไอ้นั่นรูปทรงของพี่เนี่ยไอ้รูปทรงในสวนเนี่ยมาว่าอยากปลูกอะไรก็ปลูกเอาแล้วก็เอาขึ้นขายหน้าสวนด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ช่วงนี้ตอนนี้ไม่มี
เก็บวันต่อวันแล้วแต่อะไรจะได้จะออกก็เอาไปขึ้นไปขาย
เออ บางทีเรามีกล้วยมีผลไม้มะละกออะไรเราก็ไปวางขาย
แต่ก็ลูกค้าก็ก็มีปกติเพราะว่าเขาเคยซื้อเราเขาก็รู้ว่าเราปลอดสารด้วย
มีมี ครับ อ่ารู้รู้ใช่ใช่
อืมนี่
กินกันมาแบบสามปีสี่ปีอะไรประมาณนี้ครับเขาก็จะแวะ
โอ้ สุดยอดสุดยอดนะครับนี่คือฟักทองปลูกไว้เป็นรุ่นประมาณสองงานนะครับนน
ใช่ใช่เนื้อที่
เขียวเลย เรือลูกดีนะพันธุ์อะไรครับนี่เป็นเป็นลูกดี
เอ้ผมผมก็จำไม่ได้แล้วพ่ออ่าอันนี้พ่อพ่อปลูก
ไม่ได้เนาะ คุณตาก็ยังมาทำสวนไหวอยู่
มาแกเพิ่งกลับก่อนหน้าเนี่ย
โอ้
มาช้าเข้ามา
ที่ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
เออ
โอ้เมื่อกี้ผมว่าคุณตาคุณตา
นี่ ครับครับแปด
สวนสวนรถมอเตอร์ไซค์สีแดงอ่ะโอ้
แปดสิบกว่าแล้วนะ
เราผ่านแกอยู่ผมว่าคุณตาแต่สภาพจิตใจแกดีขึ้นแล้วเนาะ
ดีดีครับใช่แกก็ว่าเออพอทำใจได้อะไรประมาณเรื่องแม่นะ
เพราะว่าคุณ ว่าคุณว่าแม่ไปปีกว่าแล้วเนาะคุณแม่ไปปีกว่าคุณยาย
ครับ วันนี้เขาไม่รู้คนมาก็มาย้ายไปไหนก็ร้องไห้อีกว่านะ
อ๋อมัน
มาถามไอ้ย้ายไปไหน
แต่เขาไม่เห็นเขาก็ถามตามตามธรรมชาติเขาไม่มีเจตนาเนาะแต่เรามันก็อย่างว่าเราคนเคยอยู่ด้วยกันมานาน
ใช่ใช่ ครับ อ่าอยู่มาเป็นห้าสิบหกสิบปีอะไรเนี่ยนะ
ครับครับความผูกพันเนาะแต่ผมก็นึกไม่ไม่รู้ว่ายายแกจะไปเร็วไงตอนนั้นก็คือไม่รู้เหมือนกัน
ครับ อืม
ยังแข็งแรงอยู่ก็เห็นแบบโอ้แกล่าเริงแจ่มใสอยู่เลย
ใช่ ก็ยังทำนาหว่านข้าวอยู่อ่ะ
ใช่ครับ
พอเอ็กซเรย์นะปอดไม่มีเลยแม่นะ
มันมันมันเร็วมันเร็ว
ปอดปอดหายไปเลย
ครับครับผมก็ไม่เป็นไรคนอยู่ก็สู้ต่อไปก็คืออย่างน้อยแกก็ทำเป็นแบบให้เราและคุณยายคุณตานะครับเราก็มาสานต่อ
ครับ
ในส่วนของสวนพอเพียงเรียกว่าสวนพอเพียงไอโซลาร์เซลล์พี่เพิ่มขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่เพิ่งทำมาไม่ไม่กี่วันเอง
ตรงแผง โทษนะครับหมดเยอะไหมครับพี่
สองหมื่นกว่าบาท
โอ้สองแผงทั้งวันเลย ได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ทั้งวันจนว่าแสงหมดนี่มันก็จะปิดของมันเอง
โอ้ดีนะนี่พี่กำลังปั่นเข้าบ่ออยู่
ใช่ใช่ลงบ่อปลา
บ่อนี้ขุดอีกใช่ไหมครับขุดให้มันลึก
ใช่ใช่ลึกเมื่อก่อนเรามีอยู่ใช่เราลองพยาง
เป็นพยาง อืมอันนี้ก็
ตอนนี้ตอนนี้ขุดลงไปอีกเมตรครึ่ง
อืมสองเมตรกว่าน่าจะได้นะแต่ผมดู
ตอนนี้น่าจะน่าครับประมาณนั้นครับ
นี่ก็จะปล่อยปลาดุกแล้วใช่ไหมครับ เพื่อจะปล่อยปลา
เออนะแต่แต่เขาช่างเขาบอกว่ามันนานกว่าน้ำจะเต็มนะเป็นปีสองปีนั่นนะ
เออเพราะว่าต้องรอหน้าฝนหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่
อันนี้เราเปิดน้ำเลี้ยงไว้เฉยๆใช่ไหมครับอ๋อครับครับ
ใช่ใช่ครับ ครับถ้าน้ำมันคงที่มันอยู่เราก็จะจะเลี้ยงได้
ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเรื่อยๆเนาะตรงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับประมาณสองไร่กว่าๆน่าจะได้นะพี่นะ
ครับ
ตรงเนี้ย
ตรงนี้เอ่อมันแปลงละสองงานน่าเพราะมันมีสวนกล้วยน่าจะได้อยู่
คือ
ก็ไม่
สองสองไร่เนาะ
อ่าประมาณสองไร่ครับผม
อ๋อสองไร่เนาะ ครับอันนี้พี่เขาก็จะกลับบ้านแล้วเราก็มาพอดีเลยแต่ว่าจะมาเยี่ยมด้วยนะครับเพราะว่าหายไปปีหนึ่งแล้วก็จะตามดูว่าเอ๊ะพี่ก็ทำอะไรต่อแล้วเพื่อจะให้เป็น
<laughs>
ให้ท่านผู้ชมได้ดูดูในคลิปย้อนกลับไปดูคลิปเก่าเผื่อท่านผู้ชมที่ชมคลิปแล้วจำได้ว่าเออที่บ้านห้วยตรงนี้มีสวนพี่ปัทมาพรอยู่ แล้วก็ผมก็เคยมาทำคลิปไว้สองสองคลิปแล้วครับแล้วก็มาเจอพี่วันนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วก็เล่าประสบการณ์การที่อยู่เชียงใหม่แล้วก็มาอยู่ที่ศรีสะเกษก็โอเคที่ศรีสะเกษก็อากาศดีเหมือนกัน
ดีดีครับ
ได้ได้ได้บอกต่อท่านผู้ชมด้วยนะครับผมขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณครับผม
อ่าจะกลับบ้านกันแล้วนะครับผมครับขอบคุณครับ